สวัสดีค่ะ โศภิษฏา พรหมสุข พัฒนาการอำเภอปะนาเระ วันนี้จะถ่ายคลิปวิดีโอเรื่องการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีอะไรบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูต้นแรกกันเลยนะคะ นี่คือต้นมะแว้งค่ะ ลูกกำลังดกสวยงามนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ก็เป็นตะไคร้นะคะ ต้นยาร่วงหรือว่าต้นมะม่วงหิมพานต์ อันนี้ยอดผักหวานนะคะ เอาไว้แกงเลียงนะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็นต้นยอดมันปูนะคะ ต้นนี้เอาไว้ เอาไว้กินยอดนะคะ กินยอด ต้นโหระพาค่ะ ต้นโหระพาจะมีโหระพาขาวแล้วก็โหระพาแดงนะ แดงนี่จะมีรสจัดนิดนึง แล้วแต่คุณชอบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นออดิบค่ะ ออดิบเอาไว้แกงส้มนะ อร่อยมากค่ะ ต้นนี้พริกขี้หนูนะคะ ต้นใหญ่ นะคะ ปลูกไว้หลายปี แต่ว่าได้ตลอดทั้งปีนะคะ ชะอมค่ะ ชะอมเนี่ยเราไว้ทอดไข่นี่อร่อยมากนะคะ ทีนี้ผักบุ้งนะคะโศภิษฏาเพิ่งปลูกได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ นะคะ ลงไว้หลายแปลงนะคะ ลงไว้หลายแปลง ต้นผักเสมหรือว่า ยอดจันหอมนะคะ ภาษาถิ่นภาษาใต้จะเรียกว่า ต้นจันหอมไว้สำหรับใส่แกงส้มนะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็น ต้นส้มชงวงนะคะ ส้มชงวงนี้ไว้สำหรับใส่ต้มยำหรือว่าต้มแซ่บนะคะ ยอดมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะ อร่อยมากค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นต้นข่านะคะ ต้นข่านี้เอาไว้สำหรับใส่ต้มยำนะคะ ผักขึ้นช่ายนะคะ ยอดหัวเปาะ โหระพา ขมิ้น ต้นแมงลัก ค่ะต่อไปนี่คือการเพาะเมล็ดนะ พันธุ์ผักคะน้า พันธุ์ผักกวางตุ้ง แล้วก็ ผักต้นแมงลักกับโหระพานะคะ ก่อนที่จะเราไปนำปลูกเราก็ต้องเพาะเมล็ดพันธุ์ผักก่อนนะคะ ที่สีดำๆเนี่ยโสภิตาใช้ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยที่ใช้นะคะ ปุ๋ยที่ใช้ก็โสภิตาจะใช้ จะใช้ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักที่จะทำเองนะคะ จะทำเองนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกอะค่ะ หรือว่าขี้วัวบ้านเรานะคะ ขี้วัวนี้ ขี้วัวนี้ก่อนที่เราจะใช้เราต้องนำมาตากแดดให้แห้งก่อนนะคะ ถ้ากลัวมันจะขึ้นรากับการนำเสนอคลิปวิดีโอเรื่องการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารสำหรับวันนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ